สูตรแหล่ Channel นะครับมักไก่ขายได้ป่ะเนี่ย นำมักไก่ครับสูตรมักไก่แซ่บๆได้ป่ะเนี่ยครับเดี๋ยวแจกสูตรในคลิปด้วยครับ แหล่ Channel นี่นะครับหมูตอนนี้ไงเนี่ย เดี๋ยว น้ำมักไปจะย่างหมูเนี่ยครับเป็นน้ำตกขายในสูตรต้มขายด้วยครับผม สูตรแหล่ Channel นะครับพิเศษโดยตอง Channel ครับ แหล่ Channel นี่นะครับหน้าตาหัวขาเป็นสีละ ครับคิดสูตร อันนี้ย่างขายได้ครับเบิ้งหมูเบิ้งหมู คนซอยเนี่ยขายตอนนี้ไงเนี่ย โอ้ครับครับครับ
เฮ้ย อะไรลงไหม ดื้อเรีย
แต่ Channel โอ้เนื้อพี่น้องเอ้ยเนื้อเนื้อย่างขายได้ครับเบิ้งเนื้อเบิ้งเนื้อแจกสูตรครับในคลิป อันนี้หมูทำน้ำตกด้วยครับตกหมู ขายมือละสามสิบกิโลนะครับ ครับผม เบิ่งเอาโหลดพี่น้องเอ้ย ปวดใส่แง่นี่ซีอิ๊วขาว
เดี๋ยวขาวเดียวเลย
ครับผมหมักหมู แล้วเช่นนั้นเอาไปย่างแซ่บปวด แซ่บครับวันนี้พี่น้องเอ้ยตัวครับ เรียบร้อยครับ เอาไปทำน้ำตกก็ต้องมักอย่างไรนะครับมักนี่ไว้เลยต้องไปปรุงเครื่องเอาบัน ตอนนั้นน้ำตกคนละ น้ำมักครับน้ำมักไก่ ใส่ง่าย สูตรแหล่เช่นนั้นน้ำตาล
ใส่ น้ำตาลเกลือชูรส
เกลือผงชูรส
ซีอิ๊วขาวซีอิ๊วดำ
ซีอิ๊วขาวซีอิ๊วดำ
ซอสฝาเขียว
ซอสฝาเขียวครับผม นี่นะครับเบิ้งไก่นี่ เบิ้งไก่นะครับมือละยี่สิบโลเนี่ยไก่สามสิบโลยี่สิบถึงสามสิบโลมือหนึ่งขายดี ครับ อายุตลาดคู่สากเอ่อคุณนายครับ คุณนายครับเบิ้งเบิ้งแหล่เช่นนั้นกำลังจะเฮ็ดน้ำจิ้มน้ำมักแจกสูตรครับผม โอเค ครับ นี่ครับเทราลงไปเลยแบบนี้ มาเป็นการละมั่งละมั่งผมละสูตร ทำขายนี่ ครับอันนี้คือการ โคเล่โคเล่ให้มันออกจากไอ้นี่มันหมดเลยนี่ก็นะ ครับพี่น้อง แจกสูตรแจกสูตรน้ำมักไก่ สูตรทำขาย ครับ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  สูตรเด็ดสูตรเด็ดตลาด คูในสูตรเด็ดเจ้าอร่อยร้านส้มตำตลาดคูในพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งมาด้วยครับ ครับผม เครื่องไก่เมื่อโหลด กะละมัง อันนี้ประมาณยี่สิบโลได้ว่ายี่สิบโลเนาะ
แม่น
ครับผม ยี่สิบถึงสามสิบโลนะครับสูตรนี้ ครับครับพี่น้อง คนให้เข้ากัน อันนี้เด็ดแท้ลูกค้าติดครับอร่อยอร่อย หลังจากคลุกเข้าให้เข้ากันแล้วครับจะ เอาใส่ถุงนี่ครับเอาใส่ถุง ไปเข้าตู้เย็นไว้ครับ เอาไปย่างครับมื้อเช้าแซ่บครับ มึงครับมึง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  ดูแล Channel ครับ